ว้าวว้าวว้าว
เออ ชัดแล้ว
SLR เฮ้ย มันลงสายจ้ะ
บ่ถือจักนัด เฮ้ยมีตัวเครื่อง
I got supplies.
ต้องลุมแล้วเด้อ ทำไมวะยาก
นานแล้วนะ ที่เราไม่ได้เล่นกันแบบนี้
เจอกัน
แต่แล้วมันอยู่ไสล่ะ
ผมได้ยินเป็นอย่าง
มันยิงเอียงอยู่นี่
มาใส่ชีวิตผม
มันยิงไผ
มาใส่ชีวิต
เนี่ย เฮ้ยเจ็บ
โอ้โหกล่องมันยิงได้เนี่ยเนาะ
มันยิงผู้เดียวเลยเบิดนี่โอ้ยปวดแท้
สวย
อื้อ หมอนี่เมีย
เอาเลยจ้ะ
อุ้ยตาย
ใครเดินผมเอง เยอะเหลือเกิน
กำลังไปกำลังไป กำลังไป
ไม่ หน้าผมจะ
Watch out!
เยอะ
ปั๊มเลือดก่อน ที่เทียมไหนเลย
เดี๋ยว
เออสูสีแน่แม่จังสีแน่จังสูสีกัน
ไม่แล้ว
ลงมา ลงมาได้หลาย มาขึ้นขึ้นข้างเลย เห็นมันไหนเลย เห็นมันนะเห็นมันนะ เบิดเลยตัวละ
ตาย
มาเปิดเอาของใหญ่เฮา โอ้ผมค้างกันอยู่ข้างล่างไปไปไป เนี่ยมันโอกาสมันนี่ให้โอกาสมัน
เออกับดัก
Watch out!
นะ สวย
ยิ่งเจ็บแท้ยิ่งเจ็บยิ่งปวดแท้ เดี๋ยว มันจะได้กว่า
อีหยังติดคอเจ้า เหลือสองตัวเลยนี่เลย กินขี้หลายบ่เรื่องเลย
อืม ขี้บ่แห้ง
เฮ้ยพุ่นนี่พุ่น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 เอามันเอามันเอามัน โอ้แท็กซี่คือลอยขึ้นไปได้วะเพียงใด เอามันคือลอยเพียงซั่นแท็กซี่
ผมมีอันอาจารย์
มีหยัง
ปืนบ้อง ผมมีปืนบ้องบ้องสีเหลืองอาจารย์
ฮะ เอามันคือลอย
ปืนสีเหลือง
ไกลๆแนวนั้น
เขาต้อง เงยหน้าขึ้นนะต้องเงยหน้าขึ้นตลอด
อ้าว
ถ้าบินต่ำมันจะลงจอดเร็ว
อ้าลอยลงลงไปเลยเว้ยเอาเบิดล่ะมุ้ยไผล่ะดิไป
สุดจัด
ว่าเฮียลี่ คือบ่เอิ้นบ่หยังแท้คือมิดอีหลีอยู่
เออ
<laughs> มีหยังก็คือบ่ว่าจังไดวะเป็นจังได
ไปเปิดเอาพาตกอยู่อาจารย์
ธรรมดาแล้วก็
คือสิ
ร้อยอย่างร้อยยิ้ม
นี่จังบ่บอกบ่กล่าวแท้ซั่นดอกว่าเฮ็ดหยังนั่น บ่เอิ้นบ่หยังว่า
จากหมู่ยาก
มีซีรีส์อยู่
ซ่อมแอลซ่อมหลังอยู่
อีดับนี่ไผสิเอา
ตัก
หึ บ่มี หูแว่ว หูแว่วประสาทหลอน
ไปแก
เป่าสีบบายใจบายใจ มีเกิบแข็งเด้อ จรวดปลาเค็ม ตั้งชื่อมันก็ตั้งชื่อขี้ร้ายบ่รู้จรวดปลาเค็มว่า
มันเฮ็ดจั่งใด ตำรวจบ่เข้ม
ลอยลง
อ้าวบ่
หยังว่ามันวะ
เดี๋ยวเราสามคน
เด้รถ นี่เด้เรือใบเฮาไป มาขี่เรือใบบ่มีไผอยู่ล่ะ หาออกล่าดีกว่า เอ้าใช่ล่ะ โอ้ โอ้แลซี่ได้แบบอันอิหยังนะ
แบบเหยียบ
เออแบบ
อื
แบบ
ไป
ม
แบบเหยียบ
แม่นไอ้ส้มผมอยู่ประจำ
แบบเท่นะ อืม
ไอ้ส้มผมอยู่
เอาแม่ตัดผมจะเข้าเดี๋ยวไป
อืม
โอเคโอเค
เออเออ มือถึง
ตัดผมก่อน
เอา
โอเค โอ้สีแดงเว้ยมื้อนี้เว้ย
เฮ้ย
โอ้ตกมือเสย
สีแดง
เบิ่งให้นั่ง
ไปไปต่อไป
นี่ล่ะ
จะไปคุยกับมันก่อนไปคุยกับมันก่อน
พูดจะไป ยืนไกลมัน
เออฮะเออมันดีอันเดียวตัดผมให้แหน่ เท่ๆเด้อ
เฮ้ย
เอาคักๆมันเออ อันแล้ว
โอ
เออ้
ยสีแดงคือกันเว้ย
โอ้โหหัวแดง ผมสีแดงคือบอกว่า
เออ เออ
ตบเสย
เออ เออ
อืม
เอาเบิ่ง โอ้มีแต่ผู้หน้าใสๆเด้อว่ะ โอ้แดงเบิดเว้ย
มันแดงเบิด
หัวแดงเบิดเก่งหัวแดง
<coughs>
ไปเฮาลุย
บ่แม่นอั่นขนม ขนมอั่นหมูหยองหัวแดง
อืม
ยาวยาวเยลี่ยาวซอยเขาแน่เยลี่เจ้า
โยมจานโยม
หือ
ยาวซอยเขาอยู่ซื่อๆ
ช่วยโยมรถด้วย
อ๋อ โอ้ มาช่วยเหลือ อือ อือ
นี่บ่แถวนี้
จุดจบ <laughs> ลงใส่กันเนาะพาวเวอร์
ม
มี
ี
เฮ้ยมี
เอาบ่เก่งดอกเบิ่งล่ะ โอ้ อุ้ยเก่งเลยนี่
สวย คนไทย
เก่งเก่งเก่งเลยนี่โอ้นี่เบิ่งสเต็ปมันแล้ว
อืมมีโตซุ
อยู่หม้องใดเนี่ยเลยข้อยคือบ่เห็น
หินจัน
อ้าว
อุ้ย
หินนี่จันหิน ยิงแอลยิงไหลเมื่อกี้
นอกบ่หมอหินน่ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวมันเหลือตัวหนึ่งในบ้านเนี่ย
Marked a location.
อ้าวตัวตายสันตัวหินที่ผมยิง เออ
Help!
เฮ้ย
เฮ้ยหลังคาจ้ะหลังคาบ้านนี้ หลังคาบ้านหมากยังอยู่
เออ เออ เดี๋ยวเด้อมี AED อยู่แม่นบ่
ผมช่วยตัวเองได้ แม่นครับ
หลังคาแดงบ่
แม่นครับบ้านหมาก
อุ้ยจับแล้วจับแล้วนี่จับแล้ว จับแล้วจับแล้ว มันสิไปไส ต้องโดดลงอ่ะ
อือฮึ
มาหลอกแล่นมาหลอก
ยิงหยังออกมา
เนียดเข้าไปเนียดดิเนียดเข้าไป โดดลงเลยยังวะ
มันน่าจะออกมา มันน่าจะ
บ่ถึงว่ะ
แตกก่อนครับผม โอ้เออ
ก็เสียวพิมพ์เสียงแต่กับเกลืออยู่เรื่องเดี
นี่มันถอยจ้ะ
อ้อ มันถอย น่าจะถอยอะ เห็นมันแล้ว
บ่มีนี่เหรอ บ่มีบ่มี มาเช็คเหรอบ่มี
ปะ
ยิงแล้วหนีหมอนี่แม่เอา
อืม
รถเฮาอยู่ไสวะ
เดี๋ยวผมไปรับจ้ะ
เดี๋ยวนี่มา มันหนีไปไสมันคือเร็วแท้วะ สงสัยมันมีปืนยิงบ่
นี่มันหนีไปทางอัน ปราสาทแตกบ่จ๊ะ
คืออยู่
จังว่าเด้อ ยังเราเข้าวงไว้ก่อนเรา
เฮ้ยนะครับจ้ะ
นี่เด้ เอ้าเอามันคือบ่ยิงข้อยโอ้ย
สวย ในบ้านมีครับในบ้านมีด้วย
เอื้อ โอ้ยข้อยตกรถห่ามึงเอ้ย โอ้ ตกรถส่ำนี้ก็เจ็บซุบ่
สโมก
ตกรถเฉย
โอ้ยขี้ร้ายแท้แสดงว่ามันปรับใหม่เลยปกติตกรถมันบ่น็อกมันบ่
อืมมีรถมา
แม่นจ้ะตกสนิทบนนั้น
มีรถมาโอ้รถอันนั้นไหม
รถส่งของจ้ะแม่น
รถนั่นน่ะ โอ้ยบ่น่าเอาปืนมาเลยแต่มันซักโดนตายมัน มีเงินซื้อของก็ซื้อไปติ
รถ
ซื้อยาก่อนนะ
ยังบ่เบิดจ้ะยังน้อง
โอ้ยเฮานอกวงนี่ปะเข้าวงบ่
โอเคครับ
เดี๋ยวเป็นมา
โอ้ปุ่มกระบังไป
นะจารี
มาอย่างนี้ดิเดี๋ยวพิมพ์เสียงไปกับเกลือ
นี่เขาจะไปดักยิงมัน
นี่เลย
ไปแล้วไปแล้วโอเค
มาเดี๋ยวพิมพ์เสียงไปกับเกลือ พวกนี้มันเกลือเฮามันพิมพ์เสียง
ไป <laughs> อันนี้เป็นราคาพวกกันนะ
แม่น เกลือแล้วเนาะ เฮ้ยนี่เด้นี่
เออ
เอามันเอามันเอามันโลด
เฮ้ย
โอ้ยหลาย
เฮ้ย เหมือนไร
เปิด
ลงรถเลยจ้ะ
มันอยู่ไส อยู่เฮ้ย
หาย รอดเสยว่ะ
เอ้า คือเข้าบ่ได้
เฮ้ยมันเข้าไปจังได๋
อ๋อมันคือเข้าบ่ได้ อ้าว
เนาะ
มันเข้าไปหรอ
เฮ้ย
บ่อยู่เทิงบ่โอ้แม่นอีหลีจานมันเข้าไป
เขาเปิดได้บ่นี่ มึงเฮ็ดแนวใดของมึงอ่ะ เฮ้ย
เอ้าครูบาเขาเจ้าได้ครูบา
เฮ้ย โอ้สวัสดี โตเข้าไปจังได๋บักละ เจ้าเข้าไปจังได๋ เจ้าเข้าไปจังได๋
โอ้
เออหลังจริงยิงควายหลังจริงยิงควาย
โอ้
เอ้าหมอนี่มันเข้าไปจังไดวะ ปล่อยมันซะ
มันบัก
มันบักบ่ ไม่หลังมา โอ้เออ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตกสูง ชีวิตนี่บ่มีตกต่ำแน่นอนหมอนี่
ยังสูงแท้
ออกมาแล้วบ่จานในโรงรถ
ออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วเคลียร์
ออกบ่ได้เด้เฮาสิแพ้มันได้นี่ ปั๊มเลือดศูนย์บ่ได้ส่ำใดนี่
เคลียร์มาแล้วเคลียร์ เคลียร์มาแล้วเคลียร์มาแล้ว
เอ้ามันตายแล้วบ่
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้เราเปิดเนาะโอ้ผมก็ลืม <laughs> เราเปิดประตูรถได้
บ่คือยังพยายามเปิดอยู่ก็เปิดบ่ได้ว่างั้นล่ะ มันเบิดแล้วตัวนี้ เหลือสองตัว ไม่ใช่หยังเลย ขอเรียนมาทางนี้เลยว่างั้น เนอะ
Marked a location.
เหี้ยละ
หลังหินหลังหิน สวย
สวย
ชุบเองเจ้าของได้อยู่บ่
สบาย
อืม
เออกูตกลงกูตกลงขึ้นบ่ได้
อืม
อ๋อตกปล่อง
เดี๋ยว
<laughs>
เอ้ากูเบรกเจ้ายังเดี๋ยว
เอ้า
เอ้าเดี๋ยว มั่งเลยโอ้ยเนาะ
โอ้มันบักกัน มันบ่แตก
ชีวิต <chuckles>
เอ้ามันคือบ่ขึ้นสูบมันขึ้นเตะมันขึ้นแบก
มันบัก
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เออนี่มันเพิ่งขึ้น
เออ
เห็นมาและจานอยู่นะ
Marked a location.
เอ้า
อ้าวจม
อิหยังเหรอโอ้ยอิหยังวะ
ปักอยู่ถึง
กันเฮ็ดหยังนี่
เอาใส่แล้วคือปักบ่ได้
ปักได้บ่ปักได้บ่
บ่ได้
We're the best.
อันนี้เด้
สวย
ขึ้นมาเด้อจานตกเตะตกเตะขึ้นมาไง
เอออย่างนี้ถึงนี้เลยเว้ย เออ
จะรีบมาไหม
เอ้า
เอาเวลี่ขึ้นมาแม่
แตกบ่เลย
เอ้า